หมาสองโต โตหนึ่งออกนอกบ้าน โตหนึ่งตกน้ำ
ฮะ ตกน้ำ ตกได้จั่งใดอะ
ก็จั่งว่านี่แหล้ว มึงเห็นบ่ซั่นน่ะ
บ่เห็นแล้ว เจ้าก็ไปถามเคนโด โฟกัส อาร์ตี้เบิ่งดู
เขาก็บ่เห็น
ฮะ บ่เห็นจั่งใด เห็นนั่งเฝ้าหมาอยู่แหม
นั่นแหล้ว
ไปเปิดกล้องวงจรปิด ไป ไป ไป
ไสคือบ่เห็นผู้ใดจักโต ฮะ
นั่นเด้ บักไทเกอร์มาแล้ว เบิ่ง เบิ่ง มันสิเปิดประตูเลย โอ้ย
โอ้
โอ้ย คนลืมล็อกประตู
แม่นแท้
มันเปิดได้แล้วหั่นน่ะ นั่น มันเห็นแล้วหั่น
นั่น
นั่น ย่างก้อยๆ ออกไปแล้ว เปิดเสียงดูพ่อ เปิดเสียงดู มันเว้าอีหยังกันน่ะ สองตัวนั่น
ไอ้ไทเกอร์ แม่นหยังนิลดำ เปิดประตูออกไปได้ไง อุ้ย แม่นหยังนี่ โอ้ย ลื่น โอ้ย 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 บักไทเกอร์มา
ออกไปรอเร็ว ฟ้าวมา
กลับมา พ่อสิตีเด้
บ่เป็นหยังดอก ออกมาแป๊บเดียวนึง
บักไทเกอร์ โอ้ย ตกน้ำ
นิลดำ หายไปไสแล้ว ฟ้าวมาแม่
โอ้ย ออกบ่ได้ ตกน้ำ ผู้ใดก็ได้มาซ่อยแน่ โอ้ยเนาะ
แม่มันนี่หมาตกน้ำเฮ็ดจั่งใดล่ะพ่อ ฮะ ผู้ใดซ่อยมันบัดเนี่ย
ออกไปแบบนิลดำเลยนะ ไปให้เข้า ฮะ กูมันออกมาเลย
นั่นเด้ผู้ซ่อยน่ะ โอ้ย ก็บอกแล้วเขานั่งเฝ้าหมาอยู่ เอาไปหยังคือปล่อยหมาแล่นหนีบัดนี้ ฮะ
เอาออกไม่ได้แล้วบาดนี้
นั่นน่ะ เห็นบ่ บอกแล้วล็อกประตูแน่นๆ